อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะ เมื่อคืนเราก็นอน ท่ามกลางสายฝนนะฮะโปรยปลาย เย็นสบาย เที่ยงคืนนะฮะ เจอฝูงมดง่ามถล่มมาเมื่อคืน ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ก็เช้านี้งานหลักๆก็จะเป็น ชะโดเหยื่อสดนะฮะ เราก็จะใช้ขี้ปลาทูตกกัน ก็เดี๋ยวยกหน้าที่ตกชะโดให้น้าฝนกับ น้าพบนะฮะ ตก ส่วนเราก็เดี๋ยวเหมือนเดิมอะ ออกไปตีเหยื่อปลอมไปช่อนกับปลากระสุก ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ขอให้วันนี้มีแดดเถอะเมื่อวานไม่มีแดดเลย เมื่อวานก็ ตอนเย็นก็เก็บไอช่อนไซส์โลได้มา2ตัวแล้วก็เล็กๆอีก 4-5 ตัว ปลากระสูบเมื่อวานได้แค่2ตัวฮะแต่ตัวใหญ่ ส่วนชะโดเมื่อวานผลงานรวมชะโด เมื่อวานได้5ตัวครับ ก็มีไซส์ ใหญ่ก็ประมาณ10กว่าโลตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็ไซส์ 4-5 โลฮะ ตอนนี้ชะโดรวมทั้งหมด2วัน ตกกัน2วันเต็มๆตอนนี้ชะโดรวม ได้17ตัวละ ก็ พอสมควรทริปนี้ แต่ดูซิว่าวันนี้เราจะ เก็บอะไรเพิ่มได้เปล่าเพราะว่าฝนมันตกเยอะปลามันจะขยับ มันตกจนน้ำเปลี่ยนเลยครับฝนตก ทั้งคืนทั้งวันเลย ตกจนน้ำขึ้นนะฮะ ตอนนี้ถ้าน้ำมันเปลี่ยนเนี่ยปลามันก็จะล่องขึ้นต้นน้ำฮะ ไป วางไข่ ปลาเล็กพวกปลาตะเพียนพวกปลาเล็กมันขึ้นไปวางไข่แล้วว่าปลาชะโดมันตามเข้าไปกินนะ มันก็ จะยากหน่อยละ เพราะเราไม่ได้ขยับตามปลาขึ้นไปนะเรายังอยู่หมายเดิมอยู่ ต้องลองดู ว่าจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่าวันนี้ กัดโดดเลย ไม่ทำอะไรเลยตัวเอง ไอ้ จะบ้าเหรอตัวเธอ งับตูมโดดเลย ตอนนี้มาตีไปช่อนเล่นหลังจากเพิ่งอ่อยไป ท่อนเขิน ไซส์สะใจเยอะเกินช่อนเขื่อนโอ้ตัวนี้เป็นโลอะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นโลตัวนี้เป็นโล ช่อนตัวนี้เป็นโล ตัวนี้เป็นโล <laughs> นี่ฮะช่อนเขื่อน ตัวนี้เป็นโลฮะ ได้เรื่องอยู่ พักจากการตกชะโดตีไปช่อนเล่นก่อน มา2 วันแล้วยังไม่ได้ตกปลาช่อนเลยตรงนี้แถวนี้ต้องระวังไอโดปอก โอ้ย ฝนก็จะตก อุ้ยไม่ขึ้นฝั่ง จะหมดพื้นที่ละจะเป็นต่อไปจะเป็นพื้นที่ไอโดละ โดปอก ไอโดก็กระสูบ ฝนจะตก สวยขึ้นบก ค่อยลากลงน้ำ มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมมีไหม ไม่มี ช่อนเขื่อน ไซส์นี้ที่ถูกต้อง ไซส์นี้ที่ถูกต้องไอ้ช่อนเขื่อน หายไปซะแล้ว ช่อนเขื่อนตัวใหญ่ครับ ครึ่งโลโอ้โห ตัวนี้ครึ่งโลมี ตัวแรกเลยช่อนเขื่อนตัวใหญ่ ไล่ตบอยู่หลายที ว่าจะกัด รู้เยอะจริงจริง กลืนยันเดือกนี่ฮะ ช่อนเขื่อนช่อนเขื่อน ช่อน ไซส์สวย ช่อนอ่าง ไซส์สวย ปล่อยให้สองหนุ่มนั้นก็ตีชะโดนไป นี่ฮะ ช่อนอ่างเก็บน้ำ ไซส์พอดูได้ ผ่านเกมเล่นไปหมดแล้วไซส์ใหญ่ เหลือให้เราจะไซส์ปลาเค็ม จานเจมไม่เหลือไว้เลยนะจานเจม <laughs> เล่นซะหมดเลยเหลือแต่ไซส์เล็กๆไว้ให้เรา <sighs> ชีวิต โอ้ไอโดป๊อกหาเอ้ย นี่ไอช่อน ดาวนะ เอางัด โอ้โห ขาดด้วยอะไร อยู่เปล่า เอางัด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 ทั้งงัดงัดทั้งงัด งัดเลยงัดเลยอุปกรณ์เราใหญ่ นี่พี่ฝน นี่ <laughs> ไอ้โดป๊อก ไอ้โดป๊อก ดุจริงๆ ป๊อกป๊อกนี่ดุจริงๆ นี่ฮะ ตัวโด ไล่กัดดุมตามดุมตามไซส์แค่นี้ไม่ใหญ่ ป๊อกป๊อก ไซส์ป๊อกป๊อกระหว่างรอฟ้ารอฝนนะฮะ เอากบยางตัวใหม่ของค่าย Fishing Easy เป็นแบบ single hook นะฮะ Gen 1 ลองเอามา test เล่น ตูมแรกโดนเลยนะ ไอโดป๊อก <laughs> โอ้โหรู้เรื่อง ใช้ได้ใช้ได้วัดติดดีติดง่ายดี ไปลองใหม่ลองใหม่เผื่อฟุก วัดดวงกันหน่อยฮะต่อเยอะ กอไผ่ทั้งกอเลย วัดดวงวัดดวง น่าโดนน่าโดน ไม่เจอยังไม่เจอ เพิ่งเจอตัวเดียว เนี่ยเราตีผ่านกอไผ่เลยฮะแว่นตัวแรก <laughs> ไอ้สูบ เจอกระดีคิงฟอกเข้าไป ขึ้นไกลฮะ แวบไป กระสูบตัวแรกมาแต่เช้านะฮะ ระหว่างนั่งรอไอโดเข้าเหยื่อ โอ้โหไปสองตัวเลย นี่ฮะ กระสูบ โอ้โห ตัวไม่โต อ่ะ นับหนึ่งมาตัวที่สอง วันนี้เปลี่ยนเกมมาเล่นกระสูบฮะ ไซส์ กำลังดี ฝนเพิ่งหยุดไปไอโดยังไม่ห้าวหันมาเล่นกระสูบก่อน นี่นะ กระสูบ สูบยามเช้านี่ฮะ ไซส์สวย ตัวที่สองแล้ว เนี่ยชะโดกระสูบปลาไผ่ วัดใจกันนะ นี่ปลากระตอสองอย่าง หน้ากอไผ่ก็จะเป็นคลองเก่าคลองใหญ่